อาจจะเล่นได้อยู่นิดนึงก็ได้นะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้ sup เขาก็ยังไม่เยอะมากเนาะโอเคจังหวะนี้ perfect dodge มาแล้วเคาน์เตอร์โอเคได้ buff มาแล้วไอ้น้องแข็งแกร่งแล้วฝึกร่างกายไหมอุ้ยอุ้ยซัดโคตรแรงโอเคแล้วจังหวะนี้ขอซัดอุ้ยตายโอ้ยค่อนข้างโหดเลยแหละอ้าวแล้วจังหวะนี้มาอุ้ยอุ้ยขอได้ไหมขอ kill ขอ kill อุ้ยอุ้ยซัดโดนซัดโดนอุ้ยขอ kill โอเคได้อีกหนึ่ง kill นะครับโอ้ย double kill เลยนะถ้าไปเล่นไปนะก็สำหรับเบอร์เจตัวนี้เนาะ มามาโอ้โหแล้วแม่งมาสมทบ 2 ตัวเอาจริงเออโอเคแล้วจังหวะนี้ขอเคาน์เตอร์โอเคโว้ยอุ้ยโคตรเฟี้ยวทุกคนโอเคเคาน์เตอร์ได้แล้วสะบัดไปหนึ่งทีอุ้ยนี่กะเกือบตายเลยเนาะเอามาดิ จะเก่งแค่ไหนก็เชียวอะไรเลยอุ้ย perfect dodge อีกโอเคแล้วซัดนี่กะซัดนี่กะโอ้โห โอ้ย3 kill ทุกคนทำไปเล่นไปเว้ยมาอยู่นะโอ เอาล่ะเข้าด้วยการทุกคนด้วยนะครับผม10เปิดแล้ววันนี้พาทุกคนมาในเกม onepiecebountyrush กันอีกเช่นเคยเลยนะครับผมและเดี๋ยวผมพาทุกคนมาในเกม onepiecebountyrush กันวันนี้ก็กลับมากับคอนเทนต์ที่เราไม่ได้ทำกันมานานมากแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์ที่มีชื่อว่าไม่จำเป็นอย่าเล่นมันเลยนะครับผมสำหรับตัวละครที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้นั่นก็คือตัวละครอย่างเบอร์เจตัวนี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งผมก็ตอนแรกก็คิดไม่ออกนะว่าจะเล่นตัวอะไรนะก็ตอนอยู่ดีๆก็ดันเจอพี่แกนั่นเองนะครับตัวช่วงนี้พี่แกก็ฮอตฮิตจริงนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ร่างนี้นั่นเองเนาะคือร่างที่ฮอตฮิตเนี่ยมันคือร่าง legend ที่พี่แกมาใหม่นะครับผมคือตัวนั้นพี่แกเป็นสายโล่สีเขียวนะครับและไอตัวนี้มันดันไปคล้ายกับตัวใหม่ด้วยตรงที่มันเป็นสายหมัดสีเขียวนั่นเองนะครับตัวความเก่งความตึงเนี่ยไม่ได้เทียบเท่ากับตัวร่างโล่ตัวนั้นเลยเนาะคือคนละโลกเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับเบอร์เจร่างนี้นะครับโอเคแล้วก็มารีวิวของสำหรับตัวละครที่เรามีในวันนี้กันก่อนเลยดีกว่านะครับสำหรับวันนี้ผมมีอยู่ที่เลเวล100นั่นเองนะครับ boost ส่วนไอ้ boost เนี่ยผมจะอัพเป็น boost 1ก็พอนะครับเพราะทรัพยากรในการอัพ boost 2เนี่ยของผมมันไม่พอเนาะโอเคสำหรับเซตเหรียญผมก็ไปยืมเซตเหรียญของพี่ใหญ่โรเจอร์มาเลยนะครับ damage นี่บอกด้วยจุกๆแน่นอนเนาะสำหรับตัวนี้นั่นเองนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็ไปดูที่ skill ของพี่แกนก่อนเลยนะครับสำหรับ skill ที่1นะครับจะเป็นการซัดหน้าศัตรูนั่นเองนะครับจะสร้างความเสียหายในระยะ กลางในขอบเขตนะครับแล้วก็มีผลซัดปิวด้วยนะครับสำหรับ skill นี้เนาะแล้วก็มีผลไม่สนใจลดความเสียหายด้วยนะครับก็คือซัดเข้าเนื้อเต็มๆเลยนะเนาะแล้วก็หลังใช้ skill นะครับจะได้รับผลไม่เสียการทรงตัวด้วยนะครับผมความแรงก็อยู่ที่ 425 หน่วยเลยนะครับไม่สนใจลดความเสียหายนั่นเองอะเนาะโอเคไปต่อที่ skill ที่2นะครับสำหรับ skill ที่2จะชื่อว่าฝึกฝนร่างกายบ้างไหมเนี่ยนะครับจะเป็นการกดเคาน์เตอร์นั่นเองนะครับถ้าเราเคาน์เตอร์สำเร็จเนี่ยเราจะเลือดเด้งขึ้นมาด้วยนะครับแล้วเราก็จะไม่เสียการทรงตัว 100% เลยเนาะพลังโจมตีเพิ่มขึ้นถึง 20% พลังป้องกันเพิ่มขึ้นอีก 20%ด้วยนะครับระยะเวลาก็คือ15 วินั่นเองนะครับสำหรับ skill นี้นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็ไปดูที่คุณสมบัติของตัวละครกันต่อเลยดีกว่านะครับผมสำหรับคุณสมบัติของตัวละครนะครับเพิ่มเวลา cooldown การหลบหลีกของศัตรูเร็ว ขออภัยทุกคนเเพิ่มเวลา cooldown การหลบหลีกของศัตรู 30%เมื่อสร้างความเสียหาย 3 ครั้งให้ศัตรูในระยะเวลา 2 วินั่นเองนะครับก็คือจะเป็นการตัด dodge ของเขานั่นเองนะครับ อันต่อมานะครับตอนที่โจมตีศัตรูด้วย skill หนึ่งเนี่ยจะเพิ่ม cooldown skill ของศัตรูอีก 30%นั่นเองนะครับผมก็คือพี่แกแม่งมาสายตัดนี่หว่านะครับสำหรับคุณสมบัติที่1นะครับสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 30%เมื่ออยู่ในเขตสมบัติของทีมศัตรูเนาะก็เป็นคุณสมบัติของสายหมัดทั่วไปเลยนะครับผมสำหรับอันต่อมาก็คือย่นเวลา cooldown skill 2เร็วขึ้น 50%เมื่ออยู่ในเขตสมบัติของทีมศัตรูนั่นเองนะครับก็คือเราจะสามารถกดเคาน์เตอร์ได้เร็วมากขึ้นเลยนะครับผมก็คือเราจะเคาน์เตอร์รัวๆเลยเนาะและต่อมานะครับคุณสมบัติที่ 2 นั่นเอง สร้างความเสียหายเพิ่ม เอ้ย ขออภัยทุกคน ความเสียหายที่ได้รับลดลง 30%เมื่อได้รับความเสียหายจากศัตรู 20%ลงไปของพลังชีวิตสูงสุดนั่นเองนะครับผม ก็คือตัวละครไหนที่ตีไม่ถึง 20%ของพลังชีวิตพี่แกเนี่ย พี่แกก็จะถึกขึ้นมาอีกนะครับผม ก็คือยิ่งถึกแล้วยิ่งถึกอีกอะไรประมาณนี้เนาะ โอเค แล้วก็ต่อมานะครับย่นเวลา cooldown ของ skill 1เร็วขึ้น 5%ในโอกาส 100%เมื่อโดนศัตรูโจมตีนั่นเองนะครับก็คือไอคุณสมบัตินี้มันไปคล้ายกับไอเส้นเหรียญไม่ใช่เส้นเหรียญนี่มันไปคล้ายกับไอเหรียญ อะไรไอเหรียญคิงวิ่งนะครับแล้วก็เหรียญไคโดด้วยเนาะคือว่าเป็นคุณสมบัติที่ค่อนข้างเจ๋งมากเลยนะคือย่น cooldown หนึ่งโคตรเร็วเลยนะครับสำหรับคุณสมบัตินี้นั่นเองนะครับแล้วต่อมานะครับสร้างความเสียหายโดย critical เพิ่มขึ้นถึง 10%นั่นเองนะครับก็ไม่รู้ว่ามีไว้เพื่ออะไรเหมือนกันนะเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็อาจจะรีวิวตัวละครค่อนข้างเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าผมกลัวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็ไปดูใน gameplay ก่อนเลยดีกว่านะครับผม อ่ะโอเคทุกคนก่อนไปดูในเกมจริงเหรอเรามาดู sup กันก่อนเลยดีกว่านะครับสำหรับ sup ตอนนี้อยู่ที่ 161 นั่นเองนะครับ tag ก็อยู่ทั้งหมด 6 tag นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็ไปดูตัวละครตัวนี้กันใน rank S ลบกันเลยดีกว่านะครับผมไปงั้นเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มก่อนเลยดีกว่าเนาะ อ่ะโอเคทุกคนเสียงระฆังดังมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับด่านแรกก็เป็นด่านเกาะชาวันดี้นั่นเองนะครับผมโอเค เปิดมาโอ้โหไม่เจอร่างแฝดแล้วเนาะคือที่ผมสนใจไอ้ตัวละครนี้ก็คือช่วงนี้ผมเจอบ่อยเว้ยคือไอ้เจอไอ้ร่าง legend บ่อยนะแต่ว่าปัญหาคือแม่งกูไปเจอวันนึงกูไปเจอไอ้ตัวเนียนเว้ยแม่งกูเห็นฝั่งเขามีเบอร์เจสประมาณ2ตัวใช่ไหมแต่มองดีๆมันมีเบอร์เจสร่าง legend แค่ตัวเดียวเว้ยและไอ้ตัวนี้แม่งมาเนียนผมก็เลยค่อนข้างสนใจตัวละครมันเลยแหละนะครับผมก็เลยลองหยิบมาเล่นในวันนี้เนาะเฮ้ยยอมลงทุนอัพเวลอัพ boost เลยนะขนาดไม่มีทรัพยากรนะครับผมก็ยังหืออัพมันนะนี่แหละ ID เลยไม่คืบหน้าไปไหนก็เพราะเป็นอย่างนี้นะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็รอตอนเริ่มเกมกันก่อนเลยดีกว่านะครับผม อ่ะโอเคทุกคนเกมเริ่มกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวละครนี้ก็ยังว่านะครับก็มันอยู่ในตัวละครไม่จำเป็นอย่าเล่นมันเลยเนาะก็มันก็สไตล์ตัวละครแบบยุคเก่าอ่ะก็คือถ้าจะมาเทียบกับตัวละครณ patch ปัจจุบันเนี่ยบอกเลยว่าเทียบไม่ติดแน่นอนนะครับแล้วตอนนี้ก็มันอยู่แค่ rank S ลบด้วย มันก็อาจจะค่อนข้าง อาจจะเล่นได้อยู่นิดนึงก็ได้นะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้ sup เขาก็ยังไม่เยอะมากเนาะโอเคจังหวะนี้ perfect dodge มาแล้วเคาน์เตอร์โอเคได้ buff มาแล้วไอ้น้องแข็งแกร่งแล้วฝึกร่างกายไหมอุ้ยอุ้ยซัดโคตรแรงโอเคแล้วจังหวะนี้ขอซัดอุ้ยตายโอ้ยค่อนข้างโหดเลยแหละอ้าวแล้วจังหวะนี้มาอุ้ยอุ้ยขอได้ไหมขอ kill ขอ kill อุ้ยอุ้ยซัดโดนซัดโดนอุ้ยขอ kill โอเคได้อีกหนึ่ง kill นะครับโอ้ย double kill เลยนะถ้าไปเล่นไปนะก็สำหรับเบอร์เจตัวนี้เนาะโอเคพุ่งเข้ามาว้ายนี่กะชิบหายแล้วทุกคนถ้ามันคามินาริมาบอกเลยว่าสวยแน่นอนอุ้ยดีมันไม่มี cooldown โอเคแล้วจังหวะนี้อ้าวเอาดิแล้วปาดมาอุ้ยอุ้ยโอ้โหอย่างนี้พี่ชอบเลยน้องเคาน์เตอร์อย่างนี้อุ้ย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 แต่ว่าจังหวะนี้อ้าวจะเคาน์เตอร์ใครก่อนน้องแล้ว perfect dodge ตรงน้ำแข็งแล้วก็ขอซัดอู้ยพี่แกแม่งคามินาริพอดีโอ้โหผมว่าเราน่าจะติดแข็งว่ะทุกคนโอเคขอออกมาก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราจะติดแข็งของคู่ซันเดี๋ยวมันจะยุ่งเอานะครับเอาแล้วจังหวะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพี่ชายโอ้โหอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวจะติดโล่โอเคไม่ได้ perfect dodge โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว มาโอ้โหแล้วแม่งมาสมทบ2ตัวเอาจริงเออโอเคแล้วจังหวะนี้ขอเคาน์เตอร์โอเคโว้ยอุ้ยโคตรเฟี้ยวทุกคนโอเคเคาน์เตอร์ได้แล้วสะบัดไปหนึ่งทีอุ้ยนี่กะเกือบตายเลยเนาะเอามาดิจะเก่งแค่ไหนก็เชียวอะไรเลยอุ้ย perfect dodge อีกโอเคแล้วซัดนี่กะซัดนี่กะโอ้โห โอ้ย3 kill ทุกคนทำไปเล่นไปเว้ยมาอยู่นะโอเคแล้วจังหวะนี้โอเคได้ perfect dodge ป่ะโอ้ไม่ได้ว่ะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เจออย่าเพิ่งโอ้โหโอ้โหว่าจะเอา kill ตอนหนึ่งสองแล้วพี่นับเวลาอุ้ยอู้นับเวลาพลาดทุกคนโอเคโดนปาด ถ้าเมื่อกี้ไม่นับเวลาพลาดเราน่าจะได้ kill อยู่นะครับโอ้ยแล้วจังหวะนี้พี่แกล่องหนพี่แกมาแน่แหละธงนี้มาดิเดี๋ยวพี่จะรอซัดให้นะเอาแล้วมาจริงโอ้ยขอซัดเลยซัดเลยโอเคโอเคทุกคนสวยๆปุ๊บแล้วจังหวะนี้มาลุกขึ้นมาแล้วเคาน์เตอร์โอ้โหอ่านเกมขาดขนาดนี้โอ้ยระดับ pro play เอาแล้วดอนนี้ก็โดนหมัดดีเนาะ โอ้ยค่อนข้างเจ๋งเลยนะถ้าเราแบบ perfect dodge ได้อะไรประมาณนี้แล้วก็โอเคแล้วจังหวะนี้ขอ perfect dodge เข้ามาอุ้ยเฟี้ยวเลยโอเคแล้วขอซัดซัดโอ้โหได้อีกหนึ่ง kill โอ้ยเวอร์ไปมะเนี่ยตัวละครกระจอกจริงก็เปล่าเว้ยรู้สึกว่าชักจะเก่งเกินไปแล้วนะเราโอเคแล้วจังหวะนี้นี่กลับมาโอ้โหกำลังจะได้ซัดเลยพี่โรเจอร์ปาดก่อนนะเนาะโอเคแล้วจังหวะนี้เราก็รอก่อนรอเป็นแรลลี่โอ้ยบิ๊กบัมบิ๊กบัมอุ้ยบิ๊กบัม dodge นี้ก็สวยเลยโอ้ยพี่แค่ฉีดเลเซอร์ก่อนโอ้โหแล้วจังหวะนี้ได้หลบพ้นแล้วขอเคาน์เตอร์หน่อยตีโอ้โหเทไม่ตีเยอะโอเคแล้วจังหวะนี้ buff แค่ damage ทุกคนถ้าเราเคาน์เตอร์ไม่สำเร็จนะครับโอเค แล้วจังหวะนี้โซโลปาดมาผมว่าถ้าเราจะสู้กับบิ๊กมัมตัวนี้น่าจะสู้ยากนะครับเพราะถ้าเราติดสถานะไฟเนี่ยพี่แกน่าจะเด้งเลือดรัวเลยเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวขอเปลี่ยนไปเล่นข้างบนดีกว่าอุ้ยเหลือแค่18วิเองเหรออุ้ยเดี๋ยวธงข้างบนโดนยึดอ้าวไม่ใช่ธงข้างบนธงข้างล่างนี่หว่าโอ้โหเดี๋ยวชิบหายแล้วนะก็ขึ้นมาผิดธงกันเนาะโอ้ยค่อนข้างหลง map เลยแหละขออภัยด้วยนะครับผมปุ๊บ โอ้โหสำหรับตาแรกได้ kill เยอะจริงทุกคนแต่น่าจะแพ้ไปนะครับ น่าเสียดายจริงเลยนะปุ๊บ โอเคสำหรับตาแรกก็จบไปนะก็ตัวตานี้เราได้ kill ค่อนข้างเยอะเลยนะหุ้ยอ๋อลืมดูไปเรามีคู่หูด้วยนะผมไม่ใช่คู่หูดิร่างแฝดของเราเองเนาะคือความต่างมันแค่แบบแม่งหนวดยาวแล้วก็ใส่หน้ากากเองเนาะระหว่างร่าง legend แล้วก็ร่างธรรมดานั่นเองนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็ไปต่อที่ตาที่2กันต่อเลยดีกว่านะครับผม อ่ะโอเคทุกคนเสียงระฆังตาที่2ก็ดังมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตาที่2ก็เป็นด่านเกาะชาวดี้ตอนเย็นเหมือนเดิมเลยเนาะโอ้ยแต่ว่าตานี้เจอของแข็งไว้เอ้ยเจอเอสด้วยนะครับบางทีอาจจะโดนเอสเบิร์ดทีเดียวตายก็ได้เนาะคือตัวละครที่เราผ่านมาคือมันเป็นสีเดียวกันไงแล้วแบบอาจจะเป็นสีดำด้วยเราก็เลยตีแรงนะครับแต่ว่าถ้าเจอเอสยามาโตะเนี่ยเพราะว่าน่าจะยุ่งเหมือนกันนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวรอตอนเริ่มเกมกันก่อนเลยดีกว่านะครับผม อ่ะโอเคทุกคนเกมก็เริ่มกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตาที่2นั่นเองเนาะโอเคผมก็รู้สึกว่าตอนนี้ผมชักจะพูดเร็วเกินไปหน่อยนะครับคือตาที่แล้วมันค่อนข้างมันไปหน่อยเนาะก็เลยอาจจะรัวไปนิดนึงนะครับและจังหวะนี้รอเอสเอ้ยไม่ใช่เอสซาโบอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอเคได้ perfect dodge เปล่าเอ้า ฮะเมื่อกี้ผมนึกว่าผมได้ perfect dodge นะแต่ว่าดูเหมือนว่าจะพลาดไปนะครับโอเคงั้นก็ แข็งทุกคนที่ผ่านแล้วเพราะว่ามันเต้น B-boy ใส่ผมนะอุ้ยอุ้ยสวยโรเจอร์สะบัดสวยมากเลยนะครับและจังหวะนี้ลุกขึ้นมาแล้วขอเคาน์เตอร์เลยต่อยแน่นอนโอเคเด้งเลือดขึ้นมาไอ้น้องแล้วจังนี้ขอซัดเอ้าหายไปไหนอ่ะ เอ้าหายแล้วก็โอเคแล้วจังหวะนี้โอ้ ก็โดนใครอีกนะโอ้โดนซาโบบินชนนะครับโอเคเดี๋ยวขอกลับไปตั้งหลักก่อนแป๊บนึงรู้สึกว่าเหมือนเกือบจะตายมากแล้วนะครับโอเค ถอยกลับมาก่อนแล้วตรงนี้เป็นใครกันเอ่ยเขาบวกกันโอ้เป็นโรเจอร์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 อุ้ยแล้วขอถอยมาอู้พี่แกได้เลือดโอเคซัด ชิบหายทุกคนผมว่าเราน่าจะต้องรอคูณเขาเรียกอะไรรอเคาน์เตอร์รอไม่ได้อีกแล้วตายก่อนเนาะโอเคสำหรับตานี้ก็พลาดไปก่อนนะก็งั้นเดี๋ยวรอโอกาสแก้มือก่อนเลยดีกว่าเนาะ อ่ะโอเคทุกคนอ่ะโอเคทุกคนสำหรับโอกาสที่2สำหรับจีซัตเบอร์เจนนะก็โอเคแล้วลงมาจังหวะนี้เป็นโรเจอร์ดึงธงอยู่ผมว่าไม่อยากยุ่งกับขี้แกเท่าไหร่เลยผมว่ามันหันกลับมาฟาดกระบาลแล้วอู้ว่าแล้วไม่น่าถามไม่ต้องแล้วขอ perfect dodge อุ้ยอู้หู กะเวลาผิดไปนิดนึงทุกคนโอ้โห กูลงมายังไม่ถึง10วิเลยนะก็เจ๊งไปแล้วเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเรารอโอกาสแก้มือใหม่ดีกว่านะครับผม อ่ะโอเคทุกคนกลับมาอีกรอบแล้วนะครับเฮ้ยไม่เห็นจะโหดเหมือนตาแรกเลยว่าคือตานี้ค่อนข้างกระจอกเลยนะก็คือโดนตบยับเลยเนาะโอเคแล้วจังหวะอุ้ยขอ dodge ออกมาก่อนโอเคไอ้น้องโอ้แล้วพี่แกชาร์จอีกแล้วโอเคเอามาดิงั้นขอเคาน์เตอร์อุ้ยสวยทุกคนอย่างนี้แหละพี่ชอบงั้นขอซัดคืนกันแล้วกันโอเคเด้งเลือดหายไปแล้วลุกขึ้นมาเตรียมตัวตายนะถ้าไม่ dodge เอาไม่ dodge อุ้ยพี่แกได้ perfect dodge เอาดิเฮ้ยโอเคถอยมาแล้วขอซัดซัดซัดคืนซัดคืนอุ้ยโอ้ยนี่ราชาโจรสลัดนักเล่าโอ้ยโดนซัดไปเรียบร้อยเอาแล้วยังไงกราฟต่อยเปล่า กราฟต่อยเปล่าโอเคมัน dodge อย่างนี้มันต่อยได้โอเคโอเคได้ perfect dodge มาแล้วขอซัดซัดโอเคหุ้ยตัวจังหวะนี้เราลบอุ้ยสวยอย่างนี้ก็สวยดีเนาะเอาแล้วจังหวะนี้เคาน์เตอร์เอ้าไม่ตีเหรอโอเคโรเจอร์เคาน์เตอร์ขอซัดคืนโอ้โหโดนไปอีกหมัดทุกคนสวยแล้วขอดึงธงโอ้ ไม่เห็นกราฟเลยเมื่อกี้น่าจะพลาดมากเลยนะครับคือมัวแต่โฟกัสโรเจอร์เนาะไม่ได้ดู minimap เลยนะครับโอเคจังหวะนี้ต้องรีบเอาแชงลงมาแก้เกมก่อนนะเราต้องรีบขึ้นไปธงข้างบนแล้วปุ๊บ ใครเฝ้าอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวธงข้างล่างกันไม่ไหวกันจริงเหรอถ้ากันไม่ไหวแย่นะบอกเลยโอเคแล้วจังหวะนี้เป็นเอสเน็กอุ้ย7 วิทันหรือเปล่าอุ้ยเดี๋ยวขอดึงอู้ไม่มีเพื่อนมาดึงไม่ยืนช่วยนะก็น่าจะไม่ทันแล้วนะสำหรับตาที่2นะครับผม อู้น่าเสียดายนิดนึงนะถ้าเมื่อกี้ซันจิยังอยู่กับเราเราน่าจะดึงได้อยู่เนาะโอเคไม่เป็นไรนะก็ถือว่าพลาดกันไปนะครับผมสำหรับตาที่2ตานี้ก็ได้ kill มาตัวเดียวเองหรือเปล่าเหมือนว่าจะได้ kill แค่โรเจอร์นะครับผมสำหรับตานี้แต้มก็อยู่ที่ 2,700 เองนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็ไปรอดูที่ตาสุดท้ายกันก่อนเลยดีกว่านะครับผม อ่ะโอเคทุกคนเสียงระฆังตาที่3ก็ดังมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับก็เป็นด่านเกาะชาบอนดี้ตอนเย็นเหมือนเดิมเลยเนาะคือเมื่อกี้มันได้เกาะอาราบัสตาตอนเอ้ยไม่ใช่มันชื่ออาราบัสตาไหมวะอาบาลันติเย่นะก็คือได้อาบาลันติเย่ตอนกลางคืนแล้วนะแต่ว่าดันมันดันเน็ตหลุดนั่นเองนะครับก็เลยได้เกาะชาบันดี้เหมือนเดิมเลยเนาะก็ค่อนข้างน่าเบื่ออยู่เหมือนกันนะแม่งเล่นอยู่ด่านเดียวนั่นเองนะครับเฮ้ยแต่ก็น่าแปลกใจเหมือนกันเนาะคือเล่นมาจน 3-4 ตาแล้วก็ยังไม่เจอเบอร์เจ็ต ร่างโล่เลยนะเราเจอแค่ตาแรกที่มันอยู่ทีมเดียวกันกับเราเนาะเอ้ยรู้สึกว่าอยากบวกกับร่างใหม่ว่าร่างเก่าแล้วจะสู้ไหวเหมือนกันนะเราเนาะเฮ้ยคือมันเป็นสายหมัดที่ damage ค่อนข้างเวอร์เลยเนาะเห็นจากตาแรกผมแล้วผมว่ามันน่าจะสู้ไหวอยู่นะถ้าแบบสู้กันแบบว่านอกธงมันอะ <laughs> นอกธงกับเบอร์เจ็ตฝั่งนู้นนะครับผมว่าเราน่าจะสู้ไหวอยู่เนาะโอเคแล้วจังหวะนี้ก็บ่นข้างๆกูมามากพอแล้วกันเดี๋ยวขอเริ่มเกมมาก่อนเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับตานี่ผมว่าเรามาบวกกันที่ธงกลางเลยดีกว่าผมว่าเราปุ๊บโอเคได้อุ้ยไม่ได้ perfect dodge หรอโอเคแล้วจังหวะนี้พี่แกมาเนี่ยแล้วระเบิดสวยไอ้น้องพี่ชอบเลยอย่างนี้นะครับผมโอเคซัดมา1 2แล้วขอซัดคืนอุ้ยเกือบตายเลยเนาะอุ้ยเดี๋ยวถ้าเขาลุกขึ้นมาเขาต้อง dodge แน่นอนแล้วเราก็จะรอซัดตอนเขา dodge เสร็จนะครับผมอุ้ยเอาเดี๋ยวแผนที่กูวางมาทั้งหมดโอ้โหตัดจบทุกคน โอ้ยยุ่งทำไมไอ้หนูเฮ้ยถ้าเมื่อกี้เอสเน็กไม่ยุ่งผมว่าเราน่าจะได้ kill อยู่นะครับโอ้โห ค่อนข้างน่าเสียดายนะเมื่อกี้พี่อุตส่าห์วางแผนไว้ตั้งนานน้องทำไมทำแบบนี้นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวรอโอกาสแก้มือก่อนเลยดีกว่านะครับผม มาโอกาสแก้มือเรากลับมาแล้วเมื่อกี้เอสเน็กอยู่ไหนน้องยุ่งทำไมอ่ะงั้นเดี๋ยวขอไปหาเลยก็แล้วกันเนาะเอ้ยเดี๋ยวก่อนจะไปหาขอมาไอ้นี่ก่อนโอ้ยเต้น B-boy cool น้องแล้วจังหวะนี้ขอซัดเลยก็แล้วกันไม่ดูหน้าดูหลังนะแล้วโอเคอุ้ยเราไปรอดมาจังหวะนี้ยุ่ยรู้สึกว่าอยากบวกไว้เนาะมนุษย์น้ำตาลที่เขาว่ากันโอเคแล้วจังหวะนี้ขอพุ่งเข้ามาแล้วจังหวะนี้พี่เอาหรือเปล่าโอเคแล้วจังหวะเคาน์เตอร์สวยน้อง buff damage นะแล้วจังหวะนี้ขอไปหาเปรอสเอาเปรอสขึ้นไปแล้วโอเคงั้นขอซัดหนวดขาวเลยกันซัดเลยโอ้ยในธงพี่ไม่สนแน่น้องเอาแล้วจังหวะนี้ผมว่าเราน่าจะสู้เขายากอยู่นะเราถ้าเป็นในธงเนาะเขาลดความเสียหายเยอะผมว่าเราขึ้นไปข้างบนดีกว่านะเราดูเหมือนว่าจะเป็นเปรอสด้วยปุ๊บ ขึ้นมาโอเคเป็นเปรอสจริงด้วยนะเราแล้วจังหวะอู้พี่แกดึงธงเอาซะเสร็จเลยเนาะโอเคแล้วจังหวะนี้ขอเตรียม dodge โอเคอุ้ย dodge ไม่ทันอุ้ยรอเลยไอ้น้องยืนท่าง้างหมัดสุดเท่เลยนะเรา <laughs> คือแม่งเมื่อกี้ถ้า perfect dodge ได้อย่างหล่อเลยทุกคนเชื่อไหมแบบผมสามารถซัดเขาอาจจะตายได้เลยนะก็แต่แม่งปติดปัญหาตรงที่แม่งไปเหยียบโดนน้ำตาลมันนะก็โอเครอโอกาสแก้มือใหม่กันก่อนเลยดีกว่านะครับผม อ่ะโอกาสแก้มือของเรากลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตรงนี้ผมว่าเราไปหาใครดีเอ่ย ไปหาหนวดขาวดีกว่าแม่เราจะสู้เขาไหวไหมอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นตัวแล้วไอ้น้องตัวที่พี่จะมาหาโอเคดึงเสร็จเมื่อไหร่ก็เตรียมโดนหมัดอุ้ยกะเวลาผิดอีกแล้วชิบหายทุกคน เฮ้ยคือตัวละครมันแอนิเมชันไวขนาดนั้นเลยตอนแรกผมนึกว่ามันจะแอนิเมชันช้ากว่านี้นะเราก็เลยเผลอซัดไปเนาะ พลาดจริงทุกคนสำหรับตาสุดท้ายเล่นโคตรแย่เลยเนาะก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับคือมึงเล่นมา3ตาแล้วมึงยังกะแอนิเมชันมันไม่ถูกไงคือผมไปเล่นไอ้พวกตัวละครที่มันแอนิเมชันช้ามาก่อนไงแบบเล่นตัวกากๆอะแล้วแม่งแอนิเมชันอย่างช้าแม่งสรุปแม่งติดเลยนะเราโอเคแล้วจังหวะนี้ขอปาดมาก่อนเลยน้องโอเคตัดเลือดช่วยแล้วจังหวะนี้ขอมาหาเปรอสขอเพิ่มสถานะมาก่อนแล้วขอพุ่งเสียบโอเคแล้วจังหวะนี้ปุ๊บดอทเขาอู้ว่าจะดอทเข้าไปดึงธงสักหน่อยนะเราดูเหมือนจะไม่ได้แล้วเนาะอุ้ยสวยสวยปาดสวยนะเรา แล้วจังหวะนี้ผมว่าถ้าอุ้ย ว่าจะวิ่งไปดึงธงนูนนะเราดูเหมือนว่าจะแพ้อุ้ยชนะนี่หว่าอ้าวแล้วยังไงอ่ะทีนี้ขอดอทเข้ามาไอ้น้องโอเคสัปตาตาที่3ตาสุดท้ายดูเหมือนจะชนะนะครับแต่ว่าพ่อเป็นเพื่อนแบกอะเนาะโอเคสำหรับตาสุดท้ายก็ชนะไปได้นะครับผมปึ๊บ ผมว่าคะแนนตานี้เราโหลยถ้วยแน่นอนทุกคนยังไงก็ที่โหลแน่นอนแต้มถึงพันไหมเนี่ยขอดูหน่อยดิโอ้โห 2,700นะครับก็ยังโอเคอยู่ทุกคนก็ถือว่าอย่างน้อยก็ไม่ถึงหลักพันแบบอย่างน้อยก็อยู่ที่แบบ 1,000 นะเนาะโอเคสำหรับตาสุดท้ายก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัวละครอย่าง จีซัส เบอร์เจสล่าง มันร่างไหนวะไอ้นี่มันร่างเดดโรซ่าหรือเปล่าถ้าผมจะไม่ผิดนะครับตอนที่มันไปชิงผลปีศาจนั่นเองเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ จีซัส เบอร์เจสตัวนี้เนาะทุกคนชอบกันไหมนะครับสำหรับวันนี้นะครับโอเคถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องน้อยๆผมได้เติบโตต่อไปด้วยนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ถ้ามีช่วงไหนที่พูดเร็วเกินไปหรือพูดมันเกินไปก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับคือค่อนข้างอึ้งแล้วว่าตัวละครมันเก่งนะครับโอ้โหเด็กแว้นกูบ้านกูเก่งกว่านะครับแม่งขี่รถตัดไมค์กูด้วยเนาะโอเคเอาใหม่ทุกคนถ้าทุกคน ถ้ามันผิดพลาดไปตรงที่ผมพูดเร็วเกินไปหรือพูดมันเกินไปผมก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับคือมันค่อนข้างผิดคาดเลยนะไม่คิดว่าตัวละครมันจะเล่นมันขนาดนี้นะครับก็เลยเผลอหลุดเร็วไปสักนิดนึงเนาะก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีไปแล้วครับผมบ๊ายบาย